สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นก็มาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานพิเศษ สามหกหก สองเก้า ได้ชุดกัน หกหก นะคะ อย่างที่เคยบอกนะคะ ถ้าจะกันเบิ้ลก็เบิ้ลในแถวนะคะ หนึ่งหนึ่งสี่สี่หกหก เจ็ดเจ็ด เขาก็มาหกหกนะคะ ถ้ากันเบิ้ลก็กันในแถว ปกติ แปดหนึ่งเก้าสามศูนย์ ได้ชุดกันหนึ่งเก้านะคะ เพราะดิฉันมีความรู้สึกว่าหนึ่งเก้าจะมาเมื่อวาน วี ไอ พี หกศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่ง ได้ศูนย์ห้าได้เจ็ดหนึ่งไปเข้า วี ไอ พี นะคะ ชุดเด่นไปเข้า วี ไอ พี หมดเลยนะคะ ได้สองครั้ง หกศูนย์ห้าก็มาในแถวเลยนะคะ หกศูนย์ห้า แต่ดิฉันไม่ได้วางไว้ให้นะคะ เพราะว่ากลัวจะเยอะ เราได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ เมื่อวานชุดกันสองชุดเด่นสองครั้งนะคะสำหรับวันนี้ก็เลขเยอะหน่อย อ๋อ เดี๋ยวจะให้ดูสถิตินะคะ สถิติ สามหกหก สองเก้า สามหก ที่นี่นะคะ อย่างที่เคยบอกในทุกๆครั้ง ถ้ามีสามสองตัวก็ต้องมีหกสองตัวด้วยนะคะ สามสามหกก็ต้องเป็นสามหกหกด้วย เวลากลับนะคะ ถ้ามีสามสองตัวก็ต้องเป็นหกสองตัว เพราะว่าวันนี้เราเราเด่นที่หกก็ต้องใช้หกสองตัวนะคะ อันนี้เป็นสถิติ เมื่อก่อนเขาอาจจะเด่นที่สามนะคะ ปกติแปดหนึ่งเก้าสามศูนย์ก็ไม่มีในนี้นะคะ ไม่ได้วางไว้ให้ แปดหนึ่งเก้า มีแต่แปดหนึ่งห้านะคะ แปดหนึ่งเก้าไม่มี วี ไอ พี หกศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ห้ามาในช่องเลยนะคะ หกศูนย์ห้ากลับนะคะ หกศูนย์ห้ามาในช่องของเขาเลยนะคะ ก็มาตรงช่องอยู่น้อยพิเศษกับ วี ไอ พี มาตรงช่องเลย วันนี้ได้วินเจ็ดตัว ฉันก็ไม่รู้จะตัดตัวไหนออกนะคะ เพราะเขาก็สำคัญหมด เพราะว่าเลขมาแต่ละวันก็มาเก้าตัวเลยนะคะ มาแปดตัวเก้าตัว เมื่อวานก็มาเลขสิบตัวมาเก้าตัวเลยนะคะ เมื่อวาน ก็ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าและแปดเก้า เด่น พิเศษ เด่นที่หนึ่งสอง สี่ ห้า ปกติ วี ไอ พี เด่นที่หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า นี่เด่นที่หนึ่ง หนึ่งแปด เม็ดเดียว หนึ่งแปด หนึ่งแปดแปด แปดหนึ่งหนึ่ง เน้นที่แปดหนึ่งหนึ่ง เพราะว่ามีหนึ่งสองตัวนะคะมีแปดหนึ่งตัวมีหนึ่งสองตัวต้องเป็นตัวนี้ หนึ่งแปด วันนี้ดิฉันจะให้วัดใจ วัดใจ ที่ หนึ่งแปด สี่ห้า นะคะ สี่หนึ่ง หนึ่งแปดสี่ห้าสี่หนึ่ง ดิฉันก็จะให้วัดใจเป็น หนึ่งสี่ห้าแปด แต่สามตัวนี้เด่นสุด หนึ่งสี่หนึ่งแปดและสี่ห้านะคะ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดสี่ห้าสี่แปดห้าแปด วัดใจสามตัวนี้ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ สี่ห้า สามตัวนี้ เม็ดเดียวหนึ่งแปด สามเม็ดก็เป็น หนึ่งแปด หนึ่งสี่ สี่ห้า นะคะ เราจะมาเม็ดเดียวก็ไม่ได้เพราะว่ามีสามฮานอยนะคะ ต้องหกเม็ด สามฮานอยต้องหกเม็ด ก็จะเป็นหนึ่งสี่สี่ สี่ห้าห้า นะคะ แปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่ต้องสี่หนึ่งหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะจับให้ในชุดเด่น จะจับให้หมดเลยในชุดเด่น ฟันหนึ่ง หนึ่งชนกันสองแต้มฟันหนึ่ง หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่แปด หนึ่งห้าแปด สี่ห้าแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าห้า หนึ่งแปดแปด สี่ห้าห้าสี่แปดแปด ห้าแปดแปด ก็ชนกับข้างบนแล้วนะคะ หนึ่งแปดแปดสี่ห้าห้า หนึ่งสี่สี่ อันนี้ เคยมาสี่สี่สี่เก้าเก้าเก้านะคะ แล้วก็ กันบน ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้าห้า อย่าลืมสี่ห้าห้านะคะตัวเด่น ดิฉันจะใช้ ศูนย์ นะคะ ชุดกันศูนย์ใช้เติมกับ ชุดเด่นนะคะ ชุดกันศูนย์ ใช้เติมกับชุดเด่นชุดเด่นก็จะมี หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งแปด สี่ห้าสี่แปดห้าแปด นะคะตอนนี้เป็นชุดเด่น ดิฉันก็จะใช้ศูนย์เติมข้างหน้านะคะ อย่างนี้นะคะ นี้เป็นชุดกัน ค่ะ แต่ว่า เวลาท่านผู้ชมไปจับเอง ท่านผู้ชมต้องจับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งด้วยนะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองสองศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้าห้า ศูนย์สี่สี่อยู่ตรงนี้แล้วศูนย์ห้าห้าอยู่ตรงนี้แล้ว นะคะ ศูนย์สองสองเขาเคยมานะคะ ศูนย์สองสองเคยมานะคะ ศูนย์สองสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์เจ็ดเจ็ดก็เคยมา ศูนย์แปดแปดศูนย์เก้าเก้า เคยมาหมดเลยนะคะเคยมาแบบนี้ นะคะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้าห้า เอาไว้ให้ครบเลยศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองสอง ศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้าห้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์เก้าเก้าอ่าดิฉันจับศูนย์ไว้ให้หมดแล้ว แบบนี้จะง่ายนะคะถ้าดิฉันไม่จับให้ท่านผู้ชมก็ไม่รู้ จะจับเอง ค่ะ สี่สี่สี่เก้าเก้าเก้า ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สี่สี่เก้าเก้าเก้าก็ต้อง ศูนย์สี่เก้าด้วย ถ้าคิดว่าเยอะนะคะ ถ้าคิดว่าเยอะให้จับ สามตัว ในแถว นะคะ มีแค่สี่ตัวนะคะหนึ่งสองสี่ห้ามีแค่ สี่ตัวนะคะจับจับสามตัวในในแถวพิเศษจับในนี้นะคะแล้วก็เติมศูนย์เข้าไป นะคะ อันนั้นคือ ชุด ประหยัดนะคะ แต่ถ้าชุดคลุมหมดก็ จับทั้งหมดเลย นะคะ สามร้อยกว่าตัว แต่ถ้าจับ ในแถวรวมทั้งเบิ้ลหามก็หกสิบนะคะ ชุดตรง หกสิบชุดนะคะ แต่ว่าฉันกลัวลืมดิฉันต้องรีบบอก เขาเคยมา แบบนี้นะคะ เขียนที่ไหนดี ฉันใช้เวลามากแล้ว เอาตรงนี้ก็ได้ เขาเคยมาพิเศษ ห้าห้าเจ็ด สี่หนึ่ง นะคะ แบบนี้สองครั้ง นะคะ ห้าห้าเจ็ดสี่หนึ่งแล้วก็ เจ็ดเจ็ดห้า สี่หนึ่ง พิเศษนะคะ เคยมาแบบนี้กันไว้ด้วย เคยมาพิเศษห้าห้าเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าสี่หนึ่ง เหมือนกันเลยสองครั้งในสถิตินะคะ เอาเหมือนกันสองครั้ง อันนั้นเป็นครั้งก่อนนะคะ แต่วันนี้ ดิฉันเรียนที่หนึ่งสี่ห้านะคะ จับในแถว ตัวนี้เป็นสถิติ เป็นสถิตินะคะ ฉันว่าจะไม่วางสามตัวก็อดไม่ได้ ตั้งใจหลายครั้งแล้วว่าจะไม่วางสามตัวเพราะเขาใช้เวลามาก นะคะ จะเห็นว่าที่วางให้ดู จะได้รู้ว่า เขามา เขามาสามตัวในวินเยอะมาก นะคะ เพราะว่าเลขเลขเยอะโอกาสก็สูง นะคะ เข้ามาในวินเยอะมากดิฉันก็วงให้เฉพาะตัวที่ชนกับข้างบน นะคะ อันนี้ให้ดูว่าเข้ามาเยอะไหม นะคะ ปกตินี่ก็มาเยอะ พิเศษมาเยอะกว่านะคะ พิเศษแถวยาวกว่า นะคะมาถึงแปดสองสองนี่เลยนะคะ ดิฉันขีดเส้นไว้แค่นี้นึกว่าเขาจะมาแค่นี้พอเขียนลงมาเกิน เกินนะคะแสดงว่ามาพิเศษเยอะ เนี่ยตัวนี้ค่ะ มาสองครั้งเลยนะคะ ห้าห้าเจ็ดนี่ ห้าห้าเจ็ดสี่หนึ่ง มาแบบนี้ เหมือนกันเป๊ะสองครั้ง ก็เลย มาร์กไว้ให้ วันนี้ ปกติ ตัวฟันมันนี้ของดิฉันก็คือแปดหนึ่งนะคะ ฟันแปดหนึ่ง ดิฉันก็จะเน้นชุดไหนที่มีแปดหนึ่งกับหนึ่งสี่นะคะ แปดหนึ่งกับหนึ่งสี่ นะคะแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่ง นะคะกับห้าหนึ่งตรงนี้เป๊ะเลย ห้าแปดหนึ่ง นะคะ ห้าแปดหนึ่ง เข้าเด่นทั้งสามเลยนะคะ นี่ค่ะห้าหนึ่งสี่ เน้นห้าหนึ่งเน้นหนึ่งสี่ นะคะ ห้าหนึ่งสี่ตอนนี้เข้าเต็มเต็ม อย่าลืมนะคะ กันไว้หน่อยนะคะพิเศษนี่ห้าห้าเจ็ดสี่หนึ่ง ส่วนอ๋อดิฉันจะให้ วี ไอ พี แถมไปอีก วี ไอ พี กัน หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดเจ็ด เพราะว่าเจ็ดกับสามชอบมาที่ วี ไอ พี กันไปเยอะก็จะเยอะนะคะ กันไปเยอะก็จะเยอะ ปกติสี่กับหกชอบมานะคะ ปกติสี่กับหกชอบมาปกติก็ต้องเป็น หกหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปด อันนี้กัน นะ หกกับสี่ชอบมาที่ปกติ สามกับเจ็ดชอบมาที่ วี พี เราก็ต้องกันไว้ด้วย แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด หลายนาทีแล้ว ที่แน่ๆชัวร์ๆตัวนี้ไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ